สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ ที่เราจะมานั่งเล่าพูดคุยและขนหัวลุกไปด้วยกันกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ และตำนานที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และวันนี้พบมีเรื่องที่ต้องบอกเลยว่า โคตรหลอน เข้มข้น และเต็มไปด้วยความลับเก่าๆที่ไม่มีใครกล้าแตะนั่นก็คือเรื่องบาปบรรพชนคำสาปใต้ศาลาเก่า เอาจริงๆ เรื่องนี้เปิดมาด้วยบรรยากาศหมอกหนาในหมู่บ้านหนองคราม ที่สองพี่น้องนักศึกษาต้องไปเก็บข้อมูลตำนานผีเพื่อทำโปรเจกต์ แต่ใครจะไปคิดว่าการเดินทางครั้งนี้ จะกลายเป็นการขุดคุ้ยอดีตที่ไม่ควรถูกรบกวน และสิ่งที่พวกเขาเผลอไปปลูกขึ้นมา มันคือความอาฆาตของแม่เนียน หญิงสาวที่ถูกฝังทั้งเป็นใต้ศาลาหลังนั้น การเล่าเรื่องเป็นไปตามสเต็ปของความหลอนที่ค่อยๆไต่ระดับ จนทำให้เรารู้สึกเหมือนติดกับในหมู่บ้านนั้นไปด้วยเลยจริง ๆ
โอ้โห แค่ฟังเกริ่นก็ขนลุกแล้วอะภพ คือเรื่องเนี้ยไอชอบมากตรงที่ มันไม่ใช่แค่ผีหลอกแบบโผล่มาตุ้งแช่อะแต่มันมีความเป็นดราม่าของอดีตแทรกอยู่ ความสัมพันธ์ของตัวละครก็โคตรจริง เหมือนเราได้เข้าไปเป็นคนในหมู่บ้านนั้นด้วยเลยอะโดยเฉพาะศาลาหลังเก่า แค่คำเนี้ยก็มีอะไรให้คิดแล้วเนาะ
ใช่เลย แล้วฉากที่เปิดด้วยหมอกคลุ้งนี่คือแบบบรรยากาศคือเอาไปเลย 10 คะแนนเต็ม มันให้ความรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างกำลังรอให้เราก้าวเข้าไป และเราจะออกมาไม่ได้อีก เหมือนศาลามันไม่ได้แค่เป็นสถานที่ แต่มันกลายเป็นตัวละครสำคัญไปเลย
จริง ๆ แล้วศาลาในเรื่องมันเหมือนกับความทรงจำของคนทั้งหมู่บ้านนะ ภายนอกอาจจะเก่าโทรมเงียบๆ แต่ข้างในคือเต็มไปด้วยบาดแผลจากอดีตที่ถูกซ่อนไว้ เหมือนกับทุกคนในหมู่บ้านรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ศาลานั้น แต่ก็เลือกที่จะเงียบ
ใช่แล้วพอหมอกกับความเงียบมาอยู่รวมกันมันเลยทำให้เรื่องนี้น่ากลัวแบบจิตๆคือไม่ได้มาแบบตุ้งแช่แต่มาแบบ ฉันอยู่ตรงนี้และฉันยังไม่ไปไหน ว่าแล้วก็ขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเลยนะ
ฮือ ตอนที่นางเอกฝันเห็นเงาผู้หญิงอยู่ใต้พื้นศาลา แล้วตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงคนกระซิบเบาๆข้างหู โอ้ยคือนอนไม่หลับอะคือมันไม่ได้แค่ตกใจแต่มันหลอนติดหัวเลยอะ
จริง แล้วเขาเล่าแบบค่อยๆ เผยให้เรารู้ว่า แม่เนียนไม่ใช่แค่ผี แต่เป็นเหยื่อ เป็นผลจากความผิดของคนรุ่นก่อนที่พยายามปิดบังบิดเบือน แล้วโยนความผิดให้คนที่ไม่มีทางสู้ มันเลยกลายเป็นความพยาบาทที่ถูกฝังไว้พร้อมศพนั่นแหละ
พบว่าไงกับการที่เรื่องนี้ไม่จบด้วยการปลดปล่อยวิญญาณ
อ่า
ไอรู้สึกว่ามันทำให้เรื่องเนี้ยจริงมากขึ้นนะ มันไม่มีคำว่า happy ending มันมีแต่คำว่า รับกรรม
โอ้อันนี้เห็นด้วยมากแบบเต็ม10ไม่มีหักเลย เพราะถ้าแม่เนียนถูกปลดปล่อยง่าย ๆ มันก็จะกลายเป็นเรื่องผีสูตรสำเร็จทั่วไปไปเลย แต่เรื่องนี้คือแบบวิญญาณอาจไม่ไปผุดไปเกิด แต่คนที่อยู่ต้องอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำ นี่มันสะเทือนใจกว่าผีโผล่ซะอีก
แล้ว character พี่น้องหมอกกับกิ่งก็คือโคตร real อะแบบพี่เป็นห่วงน้อง น้องก็เก็บความกลัวไว้ในใจแล้วค่อยๆคายออกมาตามเหตุการณ์ มันทำให้เรารู้สึกผูกพันกับพวกเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ดูเฉยๆแล้วผ่านไป
แถมยังมีครูจันอีกคน โอ้ยอันนี้คือตัวแทนของความเงียบในอดีตเลยอะเป็นคนที่รู้เยอะแต่เลือกที่จะเงียบ แล้วพอถึงเวลาที่ต้องพูดก็สายไปแล้ว แบบนี้มันเจ็บอะเจ็บกว่าผีหลอกอีก
แล้วฉากที่ครูจันบอกว่าฝังให้ลึกก็ไม่ได้แปลว่าจะลืมได้ คือแบบหัวใจสลายอะมันไม่ได้แค่หลอน แต่มันมีอะไรให้คิดเยอะมากเลยนะ
ช่างแล้วฉากจบของเรื่องที่มันปล่อยให้เงายังคงอยู่ คือสุดจัด มันทิ้งให้เราคิดต่อว่า แล้วคนรุ่นต่อไปจะรับมือกับมันยังไง เพราะถ้าเราไม่เผชิญกับบาปของคนรุ่นก่อน มันก็จะหลอกหลอนเราไปต่อไป ไม่มีวันจบ
ยิ่งพูดยิ่งขนลุกเอาพบ <laughs> แล้วทุกคนที่ฟังอยู่ล่ะคะคิดยังไงกับเรื่องนี้ ถ้าคนเคยมีประสบการณ์อะไรคล้ายๆ แบบนี้ หรือเคยได้ยินตำนานท้องถิ่นที่หลอนขนาดนี้ อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังกันนะ
ใช่เลยครับ แล้วถ้าใครยังไม่ได้ฟังหรือดูเรื่องนี้แบบเต็มๆ อย่าพลาดเลยนะครับ ไปกดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลย รับรองว่าจะไม่กล้าผ่านศาลาเก่ากลางหมอกอีกต่อไป
แล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องผีเด็ดๆ จากพวกเราในรายการ
รายการเสียงกระซิบของวิญญาณจะพาคุณไปฟังเรื่องเล่าสุดหลอน เรื่องเล่าในเงาดึมที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่าอยู่ใกล้กว่าที่คิด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบเลยนะคะ อย่าลืมปิดไฟก่อนนอนนะ คืนนี้หมอกมันลงหนานิดนึง